คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
ครับแอดมินคิมนำโชคพารวย สวัสดี FC พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพา FC พี่น้องนะครับมาชมแนวทาง หวยลาวพัฒนานะครับเลขเด็ดเม็ดเดียวเน้นๆนะครับจากทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับถ้าชื่นชอบนะครับสูตร มังกรทองนะครับจากทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับชื่นชอบเข้ามาแล้วก็ อย่าลืมกด Subscribe นะครับกดไลค์กดติดตามกดแชร์ทางช่องด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับ FC มิตรรักสูตรจากทางช่องก็ไม่ทำ FC พี่น้องผิดหวังนะครับเม็ดเดียวได้อยู่ที่3เจาะ38นะครับมา5งวดติดแล้วนะครับสำหรับสูตร มังกรทองนะครับจากทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับ ก็ได้มี FC พี่น้องคอมเมนต์เข้ามาอยากชมเลขสูตรนะครับตารางวันมังกรทองนะครับแอดก็บวกเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ จะตรงอกตรงใจ FC มิตรรักหรือเปล่านะครับก็ไปรับชมพร้อมกันเลยนะครับผมแอดก็ทำเต็มที่เช่นเคยนะครับสำหรับข้อสอบลาวพัฒนานะครับฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับไปรับชมพร้อมกันเลยครับผม ครับผมก็มาแล้วนะครับสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับเลขเด็ด เม็ดเดียวเน้นๆนะครับจากทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับ ครับผมก่อนจะไปรับชมสูตรนะครับเรามาข้อสรุปข้อสอบนะครับของลาวพัฒนานะครับในปีพ.ศ. 2567 นะครับ หรือว่าเดือน 6 นะครับก็เดินทางมาถึงครั้งที่ 5 แล้วนะครับผม FC พี่น้องที่เคารพรัก 5 ครั้งเข้าทั้ง 5 เลยนะครับเข้าจนขนหัวลุก นะครับเข้าจนเจ้าได้ร้องขอชีวิตนะครับสำหรับแนวทางนะครับเข้าหน้าเข้าหลังเข้ากลางก็ถือว่าเข้านะครับสำหรับล่าสุดเข้าแบบจิ๊บเลยนะครับ ข้อสอบออกอยู่ที่นะครับ754 883นะครับ บางที่นะครับผมเอา75นะครับเป็นข้อสอบล่างบางที่ก็เอา84 48นะครับสำหรับ83บนด้วยกันงวดนี้583นะครับเก็บแตก3ตัว นะครับสำหรับเม็ดเดียว3เจาะ38นะครับก็ถือว่าสุดยอดนะครับผมไม่ทำให้ FC พี่น้องได้เสียใจ แอดก็ดีใจด้วยนะครับสำหรับพี่น้องที่ได้มีความโชคดีนะครับก็พากันคอมเมนต์เข้ามานะครับอยากชมสูตรตารางวันของมังกรทอง นะครับ แอดก็จะทำไปตามสูตรเหมือนเดิมนะครับช่องแอดมินคิมนำโชคพอเลยก็คือเลขสูตรตารางวันนะครับเป็นเลขตารางวันของมังกรทอง แอดก็มี3สูตรนะครับมีสูตรมังกรทอง สูตรถุงเงินและก็สูตรเดินดีนะครับใช้ในการคำนวณข้อสอบไทยและก็ลาวพัฒนานะครับผม สำหรับฮานอยนะครับหวยหุ้นใช้ไม่ได้นะครับใช้ได้ข้อสอบไทยลาวพัฒนาเท่านั้นเป็นเลขกำลังวัน ก็จะมีวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์แล้วก็อาทิตย์ ข้อสอบออกวันไหนคำนวณวันนั้นออกวันจันทร์คำนวณวันจันทร์ออกอังคารคำนวณวันอังคารนะครับ ก็จะมาสรุปย่อๆให้ดูนะครับสำหรับข้อสอบไทยนะครับออกตรงกับวันเสาร์นะครับวันที่1 2442 มานะครับผม FC พี่น้องที่เคารพรัก4224นะครับเต็มคาราเบลนะครับก็ยินดีกับ FC พี่น้องที่มีความโชคดี สำหรับเมื่อกี้ก็วันพุธนะครับผมแอดได้เลขผสมเม็ดเดียวก็คือ3นะครับเลขจากทางช่องที่บวกออกมาได้นะครับมี8ด้วยนะครับแล้วก็48ก็ถือว่ามานะครับก็ยินดีด้วยนะครับ สำหรับวันศุกร์ก็จะมีเลข6เลข3เลข7เลข4 1 8กับ0ก็คือเลขส่วนเกิน ก็สามารถนำมาจับคู่จับวินได้เหมือนกันนะครับผม FC พี่น้องที่เคารพรัก สำหรับนี้แอดก็จะคัดลงชุดวินนะครับผม FC พี่น้อง6ตัวนะครับสำหรับสูตรนะครับก็จะมีเลข0เลข1เลข3 4 8แล้วก็7นะครับสำหรับชุดวินนะครับ สำหรับเม็ดเดียวเน้นๆชอบก็ตามนะครับสายวิ่งสายรูด เน้นรูดนะครับผมอยู่ที่3สำหรับ3นะครับแอดจะเจาะไม่เยอะนะครับจะเจาะแค่3คู่ นะครับเน้นเจาะ ให้แค่3คู่นะก็จะมี03นะครับ63แล้วก็73นะครับประมาณนี้นะครับสำหรับเหรียญ3นะครับ6กับ9ตัวเดียวกันนะครับแอดกลับให้ด้วยนะครับถ้ามา93แล้วก็จะวาวุ่น นะครับก็ประมาณนี้ตัวเด่นก็ระวัง63แล้วก็73นะครับ หรือ FC พี่น้องไม่ชื่นชอบตัวที่แอดเจาะให้ก็จะเป็น03 31 34 36 38 37ก็ได้นะครับถ้ากลัวพลาดประมาณนี้นะครับ เม็ดเดียวก็คือ3สำหรับ FC พี่น้องที่ไม่ชื่นชอบ3นะครับแอดจะรองให้นะครับบางทีก็มาชุดรองนะครับจะรองให้อยู่ที่8นะครับบางทีก็มาชุดรองนะครับรองไว้เพื่อความชัวร์นะครับรองอยู่ที่8นะครับก็จะมี08 83แล้วก็84นะครับประมาณนี้นะครับสำหรับตัวรองนะครับเลขในรางมี6ตัวนะครับแอดจะลองให้ประมาณ3คู่นะครับ บางทีก็มาทั้ง3นะครับบางทีก็มา2ตัวบางทีก็มาสำหรับหลุดเลยอย่างนะครับจะลองให้ตัวสุดท้ายก็คือ7นะครับก็ระวัง07 74 แล้วก็ 78 นะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือชุดรองนะครับสำหรับตัวเด่นก็ลอง 83 84 นะครับ 74 84 นะครับ หรือพี่น้องจะเป็น 07 73 74 76 7 นั้นก็ได้นะครับสำหรับในกลุ่มแอดจะเจาะให้ประมาณ 5 คู่หรือว่า 6 คู่นะครับในกลุ่ม นะครับบางท่านบอกว่าแอดเม็ดเดียวทำไมเยอะจังตั้ง 9 คู่เลย เม็ดเดียวเน้นๆนะครับ ฟังดีๆนะครับ อยู่ที่ 3 ตัวเดียวเลย 3 นะครับ ห้ามเอา 30 ห้ามเอา 63 ห้ามเอา 73 ห้ามเอา 3 อะไรก็ไม่ต้องเอานะครับ เอาแค่ 3 ตัวเดียวนะครับ ไม่งงเนาะอันนี้คือตัวรองนะครับ ฟังด้วย อันนี้คือรองนะครับ บางท่านก็งงนะครับยิกๆถามกันเข้ามาเม็ดเดียวทำไมเยอะจังอ้าว <laughs> เอสคิมก็บอกเม็ดเดียวคือ 3 หรือจะเอา 3 แค่ครึ่งหนึ่งก็ได้นะ เอา 3 ครึ่งเดียวยิ่งน้อยนะครับ ตามนั้นเนาะไม่งงเนาะนะครับไอ้คิมก็พยายามอธิบายให้ชัดแจ้งยังแจ๋เลยเม็ดเดียวก็คือ3ห้ามเอาตัวอื่นนะครับ สำหรับตัวนี้มันก็คือตัวที่ FC พี่น้องเขากลัวพลาดนะครับ บางทีเม็ดเดียวมันก็มานะครับ แบบสวยนะครับ บางทีมันก็พลาดนะมาเข้าตัวรองนะครับ เป็นเลขคัดพิเศษนะครับ อันนี้คือลองสำหรับพี่น้องที่เขาชื่นชอบเขาอยากลองให้เพื่อความชัวร์นะครับ ที่เขาไม่ค่อยชอบ3เนาะ เอาสำหรับนะครับ4ตัวเด่นนะครับเมื่องวดที่แล้วเก็บแตกนะครับ3ตัวให้853นะครับ มันออก883 3ตัวเก็บเป็นของเรานะครับ จะใช้เลขผสมเลขหามนะครับ ก็จะเป็นเลขเบิ้ลด้วยนะครับ9905 1 8 1 7 6นะครับ ก็จะเป็น64นะครับ39นะครับ ประมาณนี้ สำหรับ6ตัวนะครับ6ตัวเด่นนะครับ ก็จะเป็น7 6 8 5 7 3นะครับ อันนี้คือ6ตัวนะครับสำหรับเบิ้ลก็จะมี3 3 8 8 7 7นะครับจะกัน99ให้ด้วยเพื่อความชัวร์นะครับ ประมาณนี้เบิ้ลระวังเบิ้ลด้วยนะครับวันศุกร์นะครับตามนี้นะครับสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนาเลขเด็ดเม็ดเดียวเน้นๆจากทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับ ก็เข้ามาแล้วนะครับ5งวดซ้อนงวดที่แล้วก็83ตัวเด่นตัวเจาะชื่นชอบก่อนออกไปอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดตามกดแชร์ทางช่องด้วยนะครับสำหรับ FC นะครับเข้ามาใหม่ชื่นชอบสูตรมังกรทองก็อย่าลืมกดติดตาม ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งนะครับแจ้งเตือนไว้นะครับ เพื่อจะไม่ได้พลาดการแจ้งเตือนในคลิปต่อไปคลิปใหม่ๆที่แอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับมานำเสนอนะครับ สำหรับ FC พี่น้องอยากได้ข้อสอบเลขวิ่งนะครับวิ่งล่างเลขวิ่งลงก็คอมเมนต์เข้ามาท้ายคลิปแอดจะไปคิดค้นหาข้อสอบเลขวิ่ง FC พี่น้องรับชมในครั้งต่อไปสำหรับรัฐบาลไทยนะครับแอดจะลงให้ประมาณวันที่15นะครับ ทางทีมนำโชคพารวยนะครับงวดที่แล้วก็มาอยู่นะครับสำหรับวันนี้โชคดีมีชัยทุกท่านครับผมสวัสดีครับ